อนุทินนะคะเสนอแนวทางความมั่นคง 3 ด้าน การเงินดิจิทัล และความมั่นคงของมนุษย์ ขับเคลื่อนความร่วมมืออาเซียนบวก 3 ค่ะ ภารกิจวันที่ 2 ในการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เริ่มด้วยการกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมสุดยอดอาเซียน สาธารณรัฐเกาหลีครั้งที่ 26 โดยได้แสดงความมุ่งมั่นต่อความร่วมมือทางการเมือง เพื่อรับมือกับภัยคุกคามด้านความมั่นคงรูปแบบใหม่ และความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับสาธารณรัฐเกาหลีในการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจัง ส่วนการประชุมสุดยอดอาเซียนบวก 3 เสนอแนวทางความมั่นคง 3 ด้าน ได้แก่การเงินดิจิทัล และความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมืออาเซียนบวก 3 เสริมความเข้มแข็งให้อาเซียนและพันธมิตรเอเชียตะวันออก จีน สาธารณรัฐเกาหลี และญี่ปุ่น รวมถึงเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมร่วมกับจีน ญี่ปุ่น และสาธารณรัฐเกาหลี เพื่อปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้เป็นรูปธรรมอย่างจริงจัง และนอกจากนี้ค่ะยังพบหารือกับรองประธานธนาคารโลก ประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ที่พร้อมสนับสนุนไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมประจำปีของธนาคารโลก และกองทุนการเงินระหว่างประเทศประจำปี 2569 ที่กรุงเทพมหานคร โดยนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าจะเป็นเวทีส่งเสริมบทบาทและศักยภาพเศรษฐกิจไทย และก็ขอให้เร่งรัดการอนุมัติโครงการก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะลันตา และโครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ส่วนการพบหารือกับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ได้เชิญชวนให้ภาคเอกชนสิงคโปร์เข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง ขณะที่การหารือกับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ได้เชิญชวนเวียดนามมาร่วมมือกันในฐานะพันธมิตร แทนการเป็นคู่แข่ง และก็ภารกิจพบหารือกับนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ นายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมความร่วมมือด้านการค้าระหว่างไทยนิวซีแลนด์ โดยเฉพาะการค้าสินค้าเกษตรที่เติบโตขึ้นถึง 3 เท่าในรอบ 20 ปี พร้อมทั้งเสนอให้นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์พิจารณาซื้อข้าวหอมมะลิจากไทยที่มีคุณภาพสูงเพิ่มเติมค่ะ